คนหมานยังไม่ได้จอมเลยนะเนี่ย
มันจ้าซะเหลือเกิน พี่นุเจอแน่พี่นุ
เนี่ยครับ
สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปอยู่บนรถเลยละกัน <laughs> บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เราก็มากันที่ไหนนะคะ ไม่บอกอ่ะโอเคแค่นี้แหละ เราดูว่าจะไปไหนแล้วกันนะ ตะคริวกินขา เห็นไหม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็อยู่กับธรัลบันเทิง วันนี้ธรัลมาเขื่อนที่ไม่เคยมาอีกแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าอยู่ใกล้บ้านเราค่ะ ใกล้มากๆเลยขับรถ2 ชั่วโมง <laughs> ที่ไหนนะ
แม่จาง
แม่จางจังหวัดลำปางนะคะ ทุกคน วันนี้ธรัลกะมีข่าวดีจะมาบอก FC แหมแล้วธรัลมากับไอ้นุนะคะ แต่ว่ายังมองหันตอนนี้เราเปิดตัวแบบเท่ๆแหมเตือนหนึ่ง <laughs> ทริปนี้นะคะธรัลก็ขออาศัยติดรถไอ้นุมา
Okay.
เพราะว่าบ้านไอ้นุอยู่ใกล้บ้านธรัลเลย และทริปนี้นะคะธรัลทำไมเราต้องไทยแล้วก็เมืองแล้วก็ไทยแล้วก็เมืองเราจะเอาอะไรกันแน่เนี่ย
ถามตัวเก่าอ่ะ
และทริปนี้ <laughs> และทริปนี้นะคะธรัลก็จะพาพี่ๆนะทุกคน FC ทุกท่านนะคะ ไปตามล่าหาปลาช่อนกัน เพราะว่าตั้งแต่ขายเหยื่อยางไอเจ๋งมินิมานี้ได้ปลาช่อนแค่ตัวเดียวที่เหลือชะโดล้วนเลยค่ะ ก็เลยจะเป็นต้องมาหาผลงานให้น้องนะคะ ทุกคนทริปนี้จะเป็นยังไง ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาผลงานมาฝากกับบรรยากาศวิวหลักล้านแบบนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่สวยมากๆ หาดเยอะมากๆนะคะ แต่จะมาดูว่าปลาช่อนมันมีเยอะจริงๆไหม เพราะภาคเหนือเป็นภาคที่หาปลาช่อนยากมากๆ คือถ้าช่วงแล้งอ่ะ มันแล้งเลย มันไม่มีน้ำเลยจริงๆนะทุกคน ในเขื่อนนี่ก็ยังหาปลายากเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทริปนี้ธรัลจะสำเร็จกับการหาผลงานไหม ปลาช่อนด้วยเหยื่อยางไอเจมินิ ไปกันค่ะทุกคน เอา ไม่ไปคืนเขา ไปกันค่ะ เอาเรือลงกัน ค่ะ
ไม่กินข้าว
<laughs> พี่ด้วยใช่ไหม
ผมด้วยเหรอ
<laughs> เหมาให้หมดค่ะ เอา สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้นะคะก็อยู่กันที่
เขื่อนแม่จางจังหวัดลำปาง
แล้ววันนี้เรามาไม่ไกลบ้านนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าบ้านธรัลกับพี่นุเนี่ยใกล้กันมาก กี่กิโลนะคะพี่นุ
ประมาณ10 กว่าโลเองอ่ะ
นี่จะไปสิงอยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนนี้ตั้งแต่ได้รู้จักพี่นุมานะคะชวนกันตกปลาทุกวัน เดี๋ยวทริปนี้นะคะธรัลก็จะมาตกเหยื่อปลอม พี่นุจะมาตกหน้าดินนะคะ ที่นี่เป็นสถานที่ที่เราไม่เคยมากันทั้งสองคนเลย
ใช่ใช่ไม่เคยมา
พี่นุเคยมาไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย เป็นครั้งแรกของเราทั้งสองคนนะคะทริปนี้ <laughs> ไปค่ะ ฝากผลงานด้วยนะคะ วันนี้ว่าธรัลจะได้ปลาไหม เรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ คอนเทนต์ ถ้าวันนี้ไม่ได้ปลาเราจะไม่กินข้าวกันนะคะ ทุกคน เราไม่เอาวัตถุดิบอะไรมาวัตถุดิบเราจะต้องสร้างขึ้นมาจากปลาเท่านั้น แต่ว่าวันนี้พี่นุได้แล้วเมื่อกี้ตัวหนึ่ง นี่
คนหมานใช่ไหม
คนหมา นี่ค่ะ คนอะไรหากินมาเมื่อกี้หนูเห็นพี่นุเดินไปตรงนั้นอะแล้วก็อยู่ดีก็หยิบปลาตัวนี้ขึ้นมา เชื่อไหมทุกคน หนูก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่ามันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่ด้วยดูดิเขาเรียกปลาเลยนะคะ
กำมัง
แล้วที่นี่มีปลาอะไรให้ตกบ้างคะพี่นุ
เขาบอกว่ามี นวลจันทร์ยี่สุก ปลานิล
อ๋อ
แต่ว่านวลจันทร์น่าจะจัดกว่า
อ่ะเหรอมาเดิมพันกับพี่นุดีกว่าพี่นุคิดว่าจะได้ปลาอะไรมากที่สุดคะ
น่าจะนวลจันทร์
น่าจะเดินจานถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะคะ พี่นุโดดน้ำ
ได้ถ้าใช่อ่ะ
หนูโดด
เออ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนไปกันค่ะเรามี2คอนเทนต์แล้ววันนี้ปะ เดินหน้าก่อน ใส่เลยนะ แป๊บนึงนะทุกคนขับเรือก่อน
โอ้โหกลัวกล้องจะติดแม่งโดนปลาไปก่อนแล้ว โดนแล้ว
ตีจีบชะโดเอาดิ
โดน
นี่ไงไซส์นี้หมดเลย
ไม่เป็นไรเอาสวิงกัน
สวิงสวิงสวิง
อือหือ
เป็นไงตัวเองเขาเก่งไหม
กล้องกว่าจะติดเหมือนแกล้งอ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มันเข้าไปติดใต้ท้องเรือเอ้าชิบหายละ
เอาหลุดได้ยังเนี่ย
ไม่หลุดปลายังอยู่ ออกมาแล้ว
เรียบร้อย ปลาจิบ มาตัวแรกของธรัน
ปลาตัวแรกของธรัลนะคะนี่ไซส์ประมาณโลกว่า
อ๋อ ใช่
ปลาจิบนะคะ แต้มที่3ของวันนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้า2แต้มได้ปลาหมอตะกับ <laughs> ปลาจิบเยอะมากนะคะ ตรงนี้เป็นดงปลาจิบเลย แต่ว่าไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ ไซส์ไม่ใหญ่นี่ ไซส์ประมาณนี้เลยที่จิบ ไปค่ะ ไปกันต่อว่าเราจะได้ผลงานไหม แต่ที่แน่วันนี้ธรัลได้กับข้าวไปให้พี่นุแล้วนะ พี่นุได้กินข้าวแล้วนะคะ นี่ ได้ปลาอีกตัวแล้วทุกคน ปลาอะไรนะเธอ
อะไรนะ
ได้ปลาอีกตัวแล้ว ปลาอะไรนะ
ไม่รู้ไปดูก่อนนู่น
เขาเรียกปลาอะไร ปลาที่พี่นุเจอเมื่อเช้าอ่ะ
ปลาเมื่อเช้าเหรอปลากระมังเหรอ
ปลากระมังเหรอ นี่ธรัลได้อีกตัวเนื้อทุกคน เดี๋ยวไปตักก่อน ต้องใช้สวิงเพราะมันตัวใหญ่มากนะคะ มันน่าจะโดนกัดหรือมันน็อกน้ำนะ ใช้สวิงตักนะคะทุกคน โอ้เธอไปเฉลยทำไม
ตัว
มา
เฉลยมันไม่เห็นหรอกไกล
มาเดี๋ยวใช้สวิงตักนะทุกคน ตัวมันใหญ่อ่ะ เอา
มาเร็วมาเร็ว
ปลาเลยนะ
ปลากระมัง
ปลากระมัง อันนี้ตายนานอย่างเนี้ย
ไม่นานมันโดนไล่กัดมาดูดิดูห่างเห็นไหม
น้องช็อกเหรอ
มันช็อก
มันช็อกตายเหรอ โอ้หัวใจวายตายนะคะ โอ้รักษาไม่ทัน คุณหมอต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวเราใส่
โดนชะโดไล่กัด
ถัง <laughs> นี่ปลากระมังนะคะ วันนี้เราได้4แต้มแล้วเนาะ มีปลาหมอตะกับ2ชะโด1แล้วก็ปลากระมังอีก1พี่นุเจอแน่พี่นุ พลันได้ปลาเยอะด้วย <laughs> ใส่ถัง ดูดิดูนี่ดูนี่มาตีเหยียบปลอมยังไงให้ได้ปลาหมอตะกับ <laughs> ไปกันต่อ <laughs> พี่เจ๋งได้แล้วไหน
ตัวไม่ค่อยใหญ่
อ๋อจะได้กล่องเขาอีก เอาทิ้งเอาทิ้งอ๋อ เอาเลย ให้ใช้ค่ะอะไรนะ
ใช้คันของอะไรไม่รู้แต่ว่าใช้ลอกของ Lucifer CT นี่
อุ้ยดูฉันว่าแล้วทำไมมันไม่กัดสักที
ไม่หรอก
ตัวมันเท่านี้กว่ามันจะ <laughs> ตัวเล็กก็เหยื่ออีกป้าเอา
ไม่อย่างน้อยแล้วอย่างน้อยพี่ก็แตกนะพี่ก็ได้ปลา
โอเคโอเคไม่แห้วเนาะ
โอเค
เธอไปเกี่ยวมันมาทำไมนะ
ไม่ตอนแรกมันตัวเบ็ดตรงปากมันหลุดพอดีมันก็เลยเหลือเนี่ยเหลือตัวเดียวแหละเกี่ยวที่คาง ยายา ตัวเบ็ดที่ปากก็หลุดแล้ว ว่าแล้วมันต้องหลุด
อย่างนี้นะปะ
ไม่นับ
โอเคถ้ากับว่าวันนี้พี่ปราบนะ โอเคไหม
เสียใจ ไม่พี่ก็แตกเนาะพี่ก็ได้
โอเคโอเคไม่แห้วเนาะ แล้วได้กับตัวหน้าฮักขนาดนะตีจิบเธอเคยได้ตัวเล็กขนาดนี้ไหมตีจิบอะ
ยังไม่เคยเพิ่งมาโดนตัวนี้
ตัวเท่าปลาช่อนเลยอะ
เสียใจ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ
ตัวมันเล็ก
เหรอ
เอาตัวใหญ่เอา
เมื่อกี้ดูพยายามเอามันขึ้นมามากเลยนะตัวเล็กเนี่ย
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ไป
บรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้ พี่หนู ปลาเต็มกระชังแล้วค่ะพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
กระชังเขาน่ะที่เขาตกยิงหลิวอยู่นะวัดเนาวัดเนา
อ๋อ ไม่ของผมยังไม่เอา
อ๋อ
รอเอาตัวใหญ่ๆเลย
อืม
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ยนัดไว้มันชื่อไอ้จอน
จอนนี่เหรอคะ
ครับ
จอนนี่ตัวเดียวเองเหรอ
นัดไอ้จอนมาก่อนตัวแรก <laughs> เอาตัวแรกให้มาก่อน
อ๋อโอเคเดี๋ยวเขาเรียกเพื่อนมันมาเนาะ เร็ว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  เดี๋ยวพี่นูได้โดดน้ำหนูถ้าไม่มาน่ะ
เฮ้ย
เป่าคาถาด้วย
มีคาถาด้วย
เป่าทั้งวันเลยงั้นน่ะ
คาถาบดีด้วย ไปลุงลังหน่อยเนอะ
ดูดิเดอะแบกมากเลย ว้าว นี่ไม่โดนกัดเลย เอ้า
เฮ้ย
เนี่ยมันจิบอยู่ข้างหน้าเลย อืม โอ้ยแค่หนูตุย โอ้
โอ้โหตกนะ มันขึ้นแต่มันขึ้นจิ๊บอะ
ตัวเมื่อกี้แน่เลย วิ่งออกไปนู่นละ ปลาช่อนเหรอ
จะดูเนี่ย
วัด วัด
ปลาลิมปลาลิม
ตัวใหญ่มาก ทำไมไม่กัดหนู ตาไม่กิน
ถ้าไม่กินก็ครับ
พี่นุ๊กวันนี้เราทำอะไรกินคะ
นี่เลย แกงผักกาดใส่หมูหอมๆ
โอ้
อืม
นี่ฝีมือพี่นุนะคนแพ้คนไม่ได้ปลาทำกับข้าวให้กิน มาค่ะกินข้าวเย็นกันค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้ธรัลก็ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะออกไป ตกปลากันตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปตกปลาชะโดก่อน เสร็จแล้วหลังจากตกปลาชะโดนะคะ เราก็จะไป ตกปลาช่อนตามล่าปลาช่อนกันนะคะ มันมีชะโดอยู่หุบหนึ่งที่อยากได้เพราะว่ามันมีปลาดำด้วยนะคะ ก็เลยว่าจะลองไปดูค่ะทุกคน มาค่ะมาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้กันกี่แต้ม หรือว่าเราจะได้ปลากันไหมนะคะ หน้าดินก็ตกทิ้งไว้นะคะ ทุกคนที่นี่ นี่บรรยากาศวันนี้นะคะดีมากๆ ก็มีพี่ๆนักตกปลามาตกปลากันนะคะ เช้านี้สดชื่นมากๆเลยทุกคน ไปค่ะ ไปกันค่ะทุกคนพร้อมแล้ว เรามีพลขับนะคะวันนี้ พี่หนุ่มเหมือนเดิม พี่หนุ่มจะพาเข้าหมายปลาที่พี่หนุ่มเลี้ยงไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ เมื่อวานยังไม่เจอไอจอนเลยนะ
<laughs> วันนี้เราไปตามล่าหาไอ้จอนกันค่ะทุกคน <laughs> ไป นี่เดี๋ยวเขาจะลองตีขอบๆเข้าไป ย้ำๆเหมือนเมื่อวาน เช้าๆ โอเคจ้า ปัง
ได้เลยพี่ พี่มีท่าไม่ตายเอางัดออกมาให้หมด
เสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้ง
เครื่อง
ขึ้นแล้ว
ขุดเจาะ
โอ้โห เผื่อมันอยู่ข้างหน้าลูกมัน
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันจะเข้าป่าน่ะ
ฟาดไปโอ้โห
spinnerbait หย่อนแม่ง
ไม่ได้นะ
เนี่ย ติดหญ้า แน่ๆ
ว่า
โอ้ยจิบนู่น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 
ออกไว้หนอกแล้ว
แม่มันจิบนอก โอ้ย
แม่งจิ๊บแต่ละตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โคตรใหญ่
เรือกำนะครับ
ไปค่ะทุกคนช่วงบ่าย ไปลุยกันต่อกับพี่นุนะคะ
เอาแต่ละนะ
แต่ละเนอะ ปลาแขนไปแตกเลย
ไปป่ามาด้วยกันค่ะทุกคนไปค่ะ ชู ข้างหน้านี้ก็เห็นแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ6 โมงแล้วนะคะ วันนี้ป่ามค่ะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรทริปนี้นะคะ ถือซะว่าเป็นประสบการณ์เพราะว่าเรามาช่วงน้ำแดงลงพอดี แล้วสถานการณ์ปลาน่าจะเปลี่ยนน่าจะรอให้น้ำนิ่งก่อนนะคะ ปลาเลยไม่ค่อยกัดค่ะทุกคน ปลากัดน้อยมากนะคะ หาปลาแทบจะไม่เจอเลยที่นี่นะคะ แต่ถือว่าสนุกเพราะว่าวิวสวยบรรยากาศดีนะคะเหมาะกับการมาตั้งแคมป์หรือว่าตกชิงลงชิงเหลียวก็จะมีปลาเล็กๆอะไรให้ตกอยู่นะคะ ทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรละคือทริปเนี้ยเหนื่อยยอมรับเลยว่าเหนื่อยเป็นการตกปลาที่ลุ้นเหมือนหวยเลย เก่งเหมือนกันนะคะทริปหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคนหรือว่าอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์ให้ด้วยกับ ใครที่ชอบคลิปธรัลนะคะ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจออกไปทำคลิปให้ทุกคนดูอีก สำหรับวิววันนี้นะคะ ก็ จบแล้วค่ะหมดเวลาของเราแล้วแล้วเราก็จะเอาเรือขึ้นกันนะคะ ทุกคน ไปค่ะได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ ดึกแล้วมืดแล้ว เดี๋ยวฝนจะตกฮัมเอานะคะ ทุกคนไปปิกบ้านปิกจองบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้ด้วย